พร้อมค่ะ
นิทานเรื่อง
พร้อ มค่ะ
อะไรครับ ลองดูซิ
สระอัว วัว วัวกินถั่ว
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 โอเค ปิดไมค์เลยครับ เดี๋ยวครูบีจะเล่าให้ฟัง โซเฟียปิดไมค์เลยลูก เดี๋ยวเวลาถามก็ตอบคำถามได้นะครับ นิทานสระอัวเรื่องวัวกินถั่ว มีวัวตัวหนึ่ง มันกินถั่วนะครับ งานเทศกาลถั่ว ขายตั๋วแล้วจ้า เจ้าวัวเริงร่า วิ่งมาเข้างาน ดีใจมากครับ เทศกาลกินถั่ว หอมหอม กลิ่นถั่ว เจ้าวัวยิ้มหวาน กินถั่วทั่วงาน สำราญลืมตัว วัวกินไม่ยั้ง ทั้งทอดทั้งคั่ว ถั่วมันก็มีทั้งถั่วทอดนะครับ แล้วก็ถั่วคั่วเนาะ พัวพันกินถั่ว ยั่วน้ำลายไหล อร่อยมากเลย ร้านนกกระตั้ว รัวกรองใบใหญ่ เชิญวัวด้านใน ถั่วใหม่จากครัว คอรออัวครัว ถั่วแขกถั่วเขียว เคี้ยวเพลินเชิญวัว ถั่วทองเพิ่งคั่ว ชั่วครู่เดี๋ยวมา รู้จักไหมครับ ถั่วเขียว รู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะ
ถั่วทองรู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะ
ถั่วทองก็ต้องเป็นสีเหลืองๆใช่ไหม เยี่ยมมาก ต่อไป อันนี้น่าจะเป็นถั่วแขกนะครับ ถั่วลิสงต้ม กลมกล่อมดีหนา อย่ามัวรอช้า เชิญมาซื้อถั่ว นี่ถั่วลิสงต้มนะครับ กระตั้วขายให้ ไม่แพงอย่ากลัว เดี๋ยวแถมเม็ดบัว ให้วัวลิ้มลอง นี่เม็ดบัว เคยเห็นเม็ดบัวไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เม็ดบัวเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันอยู่ที่ไหนเอ่ย
ดอกบัวค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก มันอยู่ในดอกบัวนะครับ เม็ดบัว ลองไปสังเกตดูนะ เขาเอาไปทำขนมหวานได้เนาะ หรือเอาไปต้มก็ได้แล้วก็ทานนะ ซื้อถั่วหมดตัว กินถั่วเต็มท้อง วัวเดินปิดป้อง กลัวท้องระเบิด ยามมืดสลัว กลัวจะเลยเถิด วัววิ่งหน้าเริด วิ่งหนีเข้าทุ่ง เอ๊ะ เจ้าวัวเนี่ยน่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เลยวิ่งหนีเข้าทุ่งไปเลย เกิดอะไรขึ้นครับดูสิ มีใครทราบบ้าง กินถั่วแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องกำลังไปหาที่ขับถ่ายใช่ไหม ก็เลยไปถ่ายที่ไหนครับ
ในทุ่งหญ้า
ในทุ่งหญ้าเยี่ยมมาก โอเค นิทานเรื่องนี้ก็มีคำที่ผสมสระอัวหลายคำเลย มาเริ่มจากด้านหลังเลยนะครับ สลัว ก็คืออาการที่มองใกล้จะมืดและสลัวสลัวนะครับ หรือใกล้จะเช้าก็เรียกว่าสลัว ต่อไปกลัว กลออัวกลัว วัวอัววัวนะครับ ต่อไปถั่ว ถออัวถั่วไม่เอกถั่ว ตออัวตัว คำเดิมก็ไม่ต้องบอกแล้ว ต่อไปตออัวตัวไม่โทตัว กระตั้วเป็นชื่อนกนะครับ บออัวบัว มออัวมัว ชออัวชัวไม้เอกชั่ว รออัวรัว พอรออัวครัว คออัวครัวไม้เอกคั่ว วิธีการคั่วก็คือเป็นการทำอาหารอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใส่ น้ำมันนะครับคั่วเนี่ย ต่อไปพออัวพัว พัวพัน ยออัวยัวไม้เอกยั่ว นะครับ ต่อไปทออัวทัวไม้เอกทั่ว ตออัวตัว ตออัวตัวไม้จัตวาตั๋ว จบแล้ว ไหนใครเข้าใจสระอัวแล้วยกมือขึ้น สระอัวประกอบไปด้วย อะไรบ้าง
แหวน
อะไรนะครับใบบุญ
หันอากาศวอแหวน
เยี่ยมมากสระอัวประกอบไปด้วยไม้หันอากาศและก็โวแหวน ที่เราเรียนไปนะครับเป็นสระอัวแบบ ไม่มีตัวสะกดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารู้จักสระอัวแบบมีตัวสะกดกัน นะ สำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกได้เลย ครับ